ทำไมจะต้องใช้เกณฑ์ 70,000 บาททำไมจึงต้องบอกว่าจะต้องเป็นเงินเดือน
อืม
70,000 บาทขึ้นไปถึงจะไม่ได้เงินฟรี
ครับ
นะครับหรือว่าต้องมีเงินฝากในบัญชี 500,000 ขึ้นไปถึงไม่ได้เงินฟรีอาจจะมีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ 400,000 บาททำไมไม่เริ่มต้นว่ามีเงินฝาก
อืม
400,000 บาทขึ้นไปไม่ได้หรือทำไมไม่เริ่มต้นว่ามีเงินฝาก1 ล้านไม่ได้
อา
เพราะว่าถ้าเกิดคุณกำหนดว่า 500,000 ไม่ได้นะครับคนที่ไม่ได้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งจะเยอะขึ้น
อา 4 ล้านกว่าคน
4 ล้านกว่าคนแต่ถ้าคุณบอกว่าคนที่มีเงินฝากในบัญชีเกิน1 ล้านขึ้นไปไม่ได้เนี่ยจำนวนคนที่ไม่ได้ตังค์มันก็จะลดลง
อืม
ตรงนี้รัฐบาลก็ต้องอธิบาย นะครับว่า
ครับ
อะไรทำให้ตัวเลข 500,000 เป็นตัวเลขซึ่งเป็นเกณฑ์ในการเข้าข่ายได้ตังค์ฟรี นะครับและอะไรทำให้เงินเดือน
อืม
70,000 เนี่ยเป็นเกณฑ์ในการเข้าข่ายได้ตังค์ฟรี
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องอธิบายเพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่อธิบายเนี่ยกลุ่มที่เขาไม่ได้ตังค์เนี่ยเขาจะเกิดคำถามในใจว่าเขาไม่ได้ตังค์
อืม
แต่เขาต้องใช้หนี้เพราะที่มาของเงินสรุปก็คือเป็นการกู้มาแจก ในแง่การเมืองก็คงจะมีคนจำนวนมากไม่พอใจ
อืม
นะครับเพราะว่ารัฐบาลได้ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่าทุกคนที่อายุเกิน 16 ปีขึ้นไปจะได้แล้วคำประกาศนี้รัฐบาลไม่เคยถอยนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักวิชาการเรียกร้องว่าในการแจกเงิน 10,000 เนี่ย ควรจะแจกแบบมีกลุ่มเป้าหมาย นะครับนักวิชาการหลายคนเรียกร้องเรื่องนี้เยอะนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเนี่ยคนต่างๆที่อยู่ในองค์คาพยพของรัฐบาลก็ออกมาตอบโต้
อืม
อย่างดุเดือดว่าถ้าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคุณก็ต้องแจกทุกคน
อืม
ถ้าคุณไม่แจกทุกคนมันกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้แม้กระทั่งรัฐบาลเองก็เคยตอบโต้มาในทำนองนี้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถือว่าเรื่องของการแจกเงินเนี่ยมีการเปลี่ยนหลักการพื้นฐานอย่างมีนัยสำคัญนั่นคือแจกทุกคนที่อายุเข้าเกณฑ์
ครับ
เป็นการเลือกแจกบางคนตามเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้ง
อืม
นะครับแล้วก็ในการแจกทุกคนที่อายุเข้าเกณฑ์เนี่ยรัฐบาลอ้างว่าทำไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีการปรับสูตรแบบนี้ก็คงต้องถามว่าสูตรใหม่นะครับซึ่งแจกเฉพาะบางคนตามเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้งเนี่ยจะส่งผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะครับผมคิดว่านี่คือคำถามข้อที่1ซึ่งเป็นคำถามที่
อืม
ก็เหมือนกับเอาโจทย์ที่รัฐบาลตั้งเนี่ยมาถามรัฐบาลเองนะครับแต่คำถามข้อที่2คือทำไมจะต้องใช้เกณฑ์
อืม
70,000 บาททำไมจึงต้องบอกว่าจะต้องเป็นเงินเดือน
อืม
70,000 บาทขึ้นไปถึงจะไม่ได้เงินฟรี
ครับ
นะครับหรือว่าต้องมีเงินฝากในบัญชี 500,000 ขึ้นไปถึงไม่ได้เงินฟรีอาจจะมีคนถามว่าทำไม ไม่ใช้ 400,000 บาททำไมไม่เริ่มต้นว่ามีเงินฝาก
อืม
400,000 บาทขึ้นไปไม่ได้หรือทำไมไม่เริ่มต้นว่ามีเงินฝาก1 ล้านไม่ได้
อา
เพราะว่าถ้าเกิดคุณกำหนดว่า 500,000 ไม่ได้นะครับคนที่ไม่ได้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งจะเยอะขึ้น
อา 4 ล้านกว่าคน
4 ล้านกว่าคนแต่ถ้าคุณบอกว่าคนที่มีเงินฝากในบัญชีเกิน1 ล้านขึ้นไปไม่ได้เนี่ยจำนวนคนที่ไม่ได้ตังค์มันก็จะลดลง
อืม
ตรงนี้รัฐบาลก็ต้องอธิบาย นะครับว่า
ครับ
อะไรทำให้ตัวเลข 500,000 เป็นตัวเลขซึ่งเป็นเกณฑ์ในการเข้าข่ายได้ตังค์ฟรี นะครับและอะไรทำให้เงินเดือน
อืม
70,000 เนี่ยเป็นเกณฑ์ในการเข้าข่ายได้ตังค์ฟรี
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องอธิบายเพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่อธิบายเนี่ยกลุ่มที่เขาไม่ได้ตังค์เนี่ยเขาจะเกิดคำถามในใจว่าเขาไม่ได้ตังค์
อืม
แต่เขาต้องใช้หนี้เพราะที่มาของเงินสรุปก็คือเป็นการกู้มาแจก มันเมื่อเป็นการกู้มาแจกเนี่ยทุกคนต้องใช้หนี้แปลว่าทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับคุณจะได้ตังค์หรือไม่ได้ใช้ก็ตาม คุณต้องร่วมจ่ายหนี้ที่รัฐบาลสร้างเพื่อเอาเงินไปแจกตรงนั้น มันจะกลายเป็นคำถามทางการเมืองเป็นแรงกระเพื่อมขึ้นมาว่าเอ๊ะผมไม่ได้ตังค์แต่ทำไมผมต้องร่วมใช้หนี้ อันนี้จะกลายเป็นคำถามทางการเมืองแล้ว
ครับครับผมเห็นคำอธิบายอย่างหนึ่งของท่านนายกตอนแถลงเนี่ยนะครับเข้าใจว่านี่ถ้าฟัง
ครับ
ถ้าเข้าใจผิดก็แต่ว่าไม่น่าจะผิดคือนายกพยายามจะสื่อสารว่า เขาไปดูตัวเลขของคนที่เงินเดือน 70,000 กับเงินเก็บ 500,000 เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ อาจจะไม่ได้ใช้เงินเข้าไปในระบบทำให้เกิดการหมุนเวียน ถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยนะแต่ว่าผมเข้าใจตอนฟังเนี่ยเข้าใจอย่างนี้
ครับ
ว่าเอ๊ะไอ้กลุ่มคนที่มีเงินเดือน 70,000 ขึ้นไปหรือมีเงินเก็บ 500,000 ขึ้นไปกลุ่มคนกลุ่มนี้ ถ้าให้เงินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เกิดการหมุนเวียนหรือเขาอาจจะไม่ได้ใช้เงินในรูปแบบที่คนที่เงินเดือนต่ำกว่านั้นใช้ หรือ
ทีนี้ถ้าเกิดนายกอธิบายแบบนี้มันก็จะเป็นคำถามกลับไปว่างั้นนายกทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับก็คือให้ทุกคนได้แต่ว่าใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องไปลงทะเบียน
อ๋อเปิดโอกาสให้เลือก
ใช่ไหมคือมันจะมีคำถามในเชิงปฏิบัติซึ่งเป็นคำถามที่เอาจากสิ่งที่รัฐบาลเคยพูดในอะไรมาถามรัฐบาล เช่นก็อย่างคำถามว่าคนไม่ใช่ทุกคนควรจะได้แต่ควรจะเป็นบางกลุ่มที่ได้เนี่ย
ครับ
นะครับก็มีบางกลุ่มที่เป็นฝั่งรัฐบาลเคยบอกไว้ว่าให้ทุกคนได้ไปก่อนแล้วใครจะไม่ใช้สิทธิ์เนี่ย ก็ไม่ต้องไป activate ตัวเอง
อ๋อ
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าอย่างนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันคือการเปลี่ยนหลักการทั้งหมดแล้วโครงการนี้มันไม่ใช่การแจกทุกคนมันคือโครงการล็อกเป้าแจก
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าในการล็อกเป้าแจกจำเป็นต้องมีคำอธิบายที่ดี นะครับคือการบอกว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้อาจจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเป็นการอธิบายในเชิงที่มันก็ไม่ได้มีหลักวิชาอะไรยืนยันแล้วว่ามันเป็นการบอกแบบลอยๆว่าเฮ้ยผมว่าคุณกลุ่มที่เงินเดือน 70,000 คุณเอาไปคุณคงไม่ใช้ ซึ่งอะไรคือการพิสูจน์ของเรื่องนี้ครับมันไม่มีอะไรยืนยันไงแต่ถ้าถามผมว่าควรจะให้แบบเฉพาะกลุ่มไหมเนี่ยผมคิดว่าควรจะให้นะ
ครับ ใช่
ผมคิดว่าผมเห็นด้วยแต่ว่าคำถามคือในการอธิบายกับสังคมเนี่ยรัฐบาลต้องเป็นคนอธิบายที่ดีเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลไม่ได้ทำอย่างที่รัฐบาลประกาศตอนหาเสียงไว้ไงครับ แล้วผมคิดว่าอีกอันหนึ่งอาจจะต้องดูด้วยเหมือนกันว่าไอ้การกำหนดว่า รายได้หรือว่าเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 สมมติคนบางคนมีเงินฝากไม่เกินมีเงินฝากสัก 200,000 นะครับก็เข้าขายได้ตังฟรีแต่ปรากฏว่าใน 200,000 ที่เขามีเนี่ยนะครับเขามีสินทรัพย์อีกเพียบเลยเขา
ที่ดินนี้ว่ะ
มีที่ดินอีก500 ล้านบาทนะครับเขามีอะไรอีกไงมีคริปโตนะครับ
เออ
มีทองคำแท่ง
ครับ
นะครับมี หุ้นต่างๆอีกมากมายมหาศาลอย่างเงี้ย
อืม
จะ ตัดสินยังไงคือมันมีความละเอียดของนโยบายมากต้องยอมรับอย่างนี้ว่าเมื่อคุณตัดสินใจที่จะไม่ให้เงินทุกคนเนี่ยคุณต้องมีความละเอียดของนโยบายมากขึ้นว่าทำไมคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลไม่ได้มีความละเอียดมากพอ
อืม อืม อืมครับฉะนั้นรายละเอียดหลังจากนี้คงต้องออกมา
ใช่ครับ
แต่คำถามหนึ่งเนี่ยตอนที่มีการแถลงกันเนี่ยก็มี มีน้องๆที่นั่งฟังอยู่นะแล้วน้องแล้วก็บอกเอ๊ะมันเหมือนคนที่คือเขาเนี่ยมีเงินเก็บ เป็นคนที่มีวินัยในการเก็บเงินแต่ปรากฏว่าตัวเองเก็บเงินได้จุดหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเอ้า เราไม่ได้เรา
มันกลายเป็นนโยบายเหมือนกับลงโทษคนที่ตั้งใจเก็บตังค์
อ่า
มันจะเกิดความรู้สึกนี้เพราะว่าคนที่มีเงินเก็บทุกคนเนี่ยไม่ใช่คนรวย
อืม
ใช่ไหมครับโอเคมีตังค์500,000เนี่ยดีกว่าไม่มีเงินในบัญชีเนี่ยแน่นอนแต่ว่าการที่บางคนเขาตั้งใจเก็บออมมาด้วยความยากลำบากนะครับเช่นสมมติเงินเดือนเขา30,000เขาพยายามเก็บเดือนละ5,000 นะครับแล้วทำอย่างเงี้ยมา5ปี6ปีจนเงินเขาในบัญชีเนี่ยมันถึง500,000แล้วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ารัฐบาลว่าเฮ้ยคุณมี500,000เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ได้ตังค์ฟรีทั้งที่เขามีเงินจากการขยันของเขาการหมั่นเพียรของเขาการอดออมของเขารัฐบาล
อืม
จะอธิบายกับคนกลุ่มนี้ยังไงว่าเขาผิดเหรอที่เขาขยัน
อืม
เขาผิดเหรอที่เขามานะอดทนเขาผิดเหรอที่เขาใช้เงินอย่างประหยัดมัธยัสถ์ เพราะหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่รัฐบาลมาบอกแล้วว่าคุณมี500,000คุณไม่ต้องได้ตังค์
อืม
ใช่ไหมคือถ้าเป็น500,000กลุ่มที่ได้เงินจากมรดกเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็น500,000ที่ทำงานด้วยความอดทนนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยทำไมเขาถึงจะไม่ได้ตังค์รัฐบาลก็ต้องอธิบายออกมาให้ดีผมว่าปัญหาของนโยบายนี้คือรัฐบาลอธิบายไม่ดีตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงตอนนี้
อืม เฮ้ยแต่วันนี้เขาพยายามอธิบายในอย่างที่
ใช่ใช่แต่ว่ามันมีหลายคำถามที่ถ้าอธิบายได้ดีเนี่ยคำถามนี้มันจะไม่เกิดไงเช่น
อ่า
ดิฉันผิดยังไงคะดิฉันเก็บตังค์ของดิฉันเดือนละ 5,000 มาตลอดเนี่ยเก็บตังค์มา100เดือน
ครับ
อดข้าวอดน้ำใช้เงินประหยัดไม่เคยไปเที่ยวไม่อะไรมี500,000รัฐบาลบอกว่าคุณมี500,000คุณขยันเก็บเงินดีมากผมไม่ให้คุณ
มี 500,000
10,000
อืม อืม
นี่แหละคือปัญหา
อืม
คำอธิบายที่ดีมันจำเป็นมันถึงมีสำนวนนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยมันอยู่ในรายละเอียดของทุกเรื่องไง
ครับ
ทีนี้ในรายละเอียดของเรื่องนี้เราไม่ค่อยเห็นรัฐบาลอธิบายได้ดีเท่าไหร่นักผมว่าบางอันผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอย่างเช่นบอกไปจ่ายค่าเทอมไม่ได้ไปจ่ายหนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นรายจ่ายสำคัญสำหรับหลายคนเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าประเด็นของผมคือตรงนี้คือผมคิดว่าอยากจะเห็นรัฐบาลกำกับเงื่อนไขในการจ่าย โดยเชื่อมโยงว่าอะไรที่เมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโต ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นมากกว่านะครับคือตอนนี้รัฐบาลเหมือนกับไปล็อกเป้าจะจ่ายหรือไม่จ่ายอะไรโดยดูที่ความเหมาะสมของสินค้าที่ประชาชนซื้อ
อืม ฮะ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นกัญชายาเสพติด
อ่ะ
เหล้าเบียร์อะไรพวกนี้ห้ามใช้เป็นมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ผมว่าเกณฑ์ที่รัฐบาลควรจะใช้มันควรจะมีมากกว่านี้เช่น
มองว่าเป็นสิ่งไม่ดี
ดูว่าสินค้าไหนมันกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ
ครับ
เช่นผมนี่เป็นคนที่รู้สึกว่าผมเชื่อว่าคนที่ได้ 10,000 จำนวนมากเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
อ่า
ซึ่งโทรศัพท์มือถือไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ
ฮะ
เพราะมันนำเข้า
เราไม่ได้ผลิตเอง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยในแง่ ประณีตศิลป์ของการบริหารนโยบายคราฟของการทำนโยบายนี้ไม่ละเมียดละไม
อืม
โจทย์ใหญ่ของนโยบายนี้ตามที่รัฐบาลกล่าวอ้างคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นเมื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกำหนดเงื่อนไขในการใช้เงินของรัฐบาลจะต้องกำหนดโดยการทำโฟกัสให้เงินเนี่ยถูกใช้กับสินค้าที่ผลิตโดยผู้ผลิตในประเทศเป็นหลัก
ครับ
รัฐบาลไม่ได้ประกาศว่าจะกระตุ้นการบริโภคนะครับรัฐบาลประกาศว่าจะกระตุ้นการเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆมันเมื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆเนี่ยอย่างตัวอย่างที่เรายกไปก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเงินมันไหลออกเนี่ย
อืม ใช่
สินค้าไอทีจำนวนมากเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปซื้อเนี่ยเงินมันไหลออก
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลโฟกัสด้วยโจทย์ที่บาทที่ผมว่าคือว่าหนึ่งมันควรจะเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศนะครับสองควรจะเป็นสินค้าที่ถ้าผลิตโดยผู้ผลิตรายย่อยหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย จะได้รับโอกาสเป็นพิเศษอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าการทำให้เงินที่มาจากภาษีประชาชนแล้วถูกใช้แจกฟรีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปถึงประชาชนแล้วมันจะไปถึงผู้ผลิตรายย่อยหรือว่าผู้ผลิตระดับกลางในประเทศมากขึ้น นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งนี้รัฐบาลคิดน้อยเกินไปว่าทำอย่างไรกับการบริโภคที่มันอาจจะไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศจริงๆ
อืม ครับ
การกระตุ้นการบริโภคก็เรื่องนึงแต่การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอีกเรื่องนึงเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยกระตุ้นการบริโภคแน่เพราะว่าบริษัทมือถือก็ได้ตังค์มากขึ้น
อืม ครับ
นะครับแต่ว่ามันเป็นการได้ตังค์ที่รอบของเศรษฐกิจมันไม่เกิด เพราะเมื่อประชาชนเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือหรือสินค้าไอทีอื่นๆแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ผลิตก็ส่งเงินกลับประเทศตัวเองไป
อืม
มันไม่ได้นำทำให้เกิดการผลิตต่อเนื่องในประเทศไทยแต่ถ้าสมมุติเป็นการซื้ออีกแบบหนึ่งเช่นสมมุติซื้อ
อืม
มะม่วงดอง
อ่ะโอ้โหอ่ะ
หรือชอบมะม่วงดองมากเนี่ยชอบของดองมาก10,000ซื้อแต่มะม่วงดองกระเทียมดองอย่างนี้เนี่ย
ฮะ โอ้โห <laughs>
นะครับมันกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นโรงงานมะม่วงดองก็ต้องไปซื้อมะม่วงดิบมากขึ้น
อ่า
นะครับ
ซื้อชาวสวน
ซื้อชาวสวนมากขึ้นนะครับชาวสวนก็จะได้เงินมากขึ้นเมื่อชาวสวนมีโอกาสในการขายมะม่วงเพื่อไปผลิตมะม่วงดองมากขึ้นชาวสวนก็ต้องซื้อปุ๋ยก็ต้องจ้างแรงงานมากขึ้น
อืม
รอบของเศรษฐกิจมันก็จะเกิดแต่สินค้าบางประเภทเนี่ย เมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยรอบของเศรษฐกิจมันไม่เกิด
อืม
เพราะเมื่อรอบเศรษฐกิจมันไม่เกิดเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลคาดหวังตามทฤษฎีว่าจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มจากวงจรทางเศรษฐกิจเพื่อไปโปะเงิน500,000 ล้านบาทเนี่ยมันก็จะไม่เกิดตามเป้า
อืม
คุณซื้อโทรศัพท์มือถือรอบนึงเนี่ยเงินมันออกนอกประเทศทันที
อ่า
ใช่ไหมครับมันไม่มีวงจรของเงินที่ไหลวนต่อไปอีกแล้วไงเพราะฉะนั้น
ครับ
ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต่อเนื่องต่างๆมันก็จะไม่เกิด
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเสียดายและผมไม่เข้าใจว่าทำไม รัฐบาลเขาไม่ประกาศนะครับว่าในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยควรจะโฟกัสไปที่สินค้าที่ผลิตในประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เป็นสินค้าของผู้ผลิตระดับกลางหรือระดับย่อยเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลไม่ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ให้มากพอ
อืม อืม ครับ มันอาจจะกำหนดยากป่ะอาจารย์มันสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าคนซื้อก็จะไม่รู้นะว่าสินค้าตัวนี้มันผลิตในประเทศเราหรือเปล่า ใช่ไหม
ผมเข้าใจว่าในแง่เทคโนโลยีเนี่ยบล็อกเชนมันสามารถกำกับได้
อ่า
นะครับในแง่บล็อกเชนมันสามารถกำกับได้ว่าคุณจะใช้เงินกับอะไรหรือไม่ใช้กับเรื่องอะไรนะครับมันอาจจะต้องเริ่มตรงจุดนี้ก่อน
อืม อืม
คือถ้าเริ่มก่อนเนี่ยมันคงมีช่องทางในการออกแบบ
ครับ
นะครับผู้ซื้อเนี่ยอาจจะไม่รู้หรอกว่าสินค้าที่ตัวเองซื้อนี่ผลิตจากไหนแต่ว่าในแง่การออกแบบในการออกแบบของบล็อกเชนมันนำได้ไง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ